สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาดามจะไปทุ่งนานะคะ ขับรถสั่งพิซซ่านะคะ คอยพิซซ่านะคะ จะไปบ้านมาดามพรนะคะ โกโลได้นะคะเพื่อนๆ มาดามอยู่ลิเกนนะคะ อยู่มอดนะคะ แวะพิซซ่านะคะ <coughs> แวะพิซซ่านะคะ คอยคุณป๋าก่อนนะ คุณป๋าพิซซ่านะคะ พี่น้องเอ้ย ดูนะคะ ตรงข้ามนี่ห้างนะคะ อันนี้น้ำมันนะคะ น้ำมันวันนี้ 12 13 นอร์เวย์นะคะ ลิตรละ 13 นอร์เวย์นะคะ ตรงข้ามนี้ก็ธนาคารนะคะ อันนี้ปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดไลค์ให้มาดามนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ สามคนเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ กดติดตามมาดามWan ลันลาสารคาม in นอร์เวย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้ยากยากพี่น้อง ได้แต่ละไลค์แต่ละไลค์แต่ว่าคนติดตามเนี่ยพี่น้อง กดติดตามเนี่ยยาก ขอบคุณนะคะ ดีต่อใจจังเลย ไร้สาระพี่น้อง แต่ว่าก็คุยกันม่วน เฮาบ่ได้เฮ็ดเอาเงินนะพี่น้อง เฮาบ่ได้กดเอาเงิน เฮาบ่ได้ไลฟ์เอาเงินนะคะ แค่เข้ามาทักทายกัน อยากสื่อสารกันให้ฟัง ประเทศนอร์เวย์มันเป็นแบบใด ประเทศนอร์เวย์สิช้ากว่าประเทศไทย 6 ชั่วโมงนะคะ คุณป๋า คุณป๋า คุณป๋าเปิดขายพิซซ่านะคะ สั่งพิซซ่าค่ะ ไปกินบ้านมาดามพร หมวกประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้อง หมวกประเทศนอร์เวย์นะคะ คุณป๋านะคะ โซเฟอร์นะคะ ป๋าแข็งแรงพี่น้อง ขับรถไปได้ มาดามขับรถบ่เป็น ดูน้ำมันนะคะ 12 โครนนะคะ 95 นะคะ 13 ลิตรละ 13 โครน ลิตรหนึ่งพี่น้อง 13 นอร์เวย์นะคะ 13 โครเนอร์นะคะ เงินนอร์เวย์บ่ได้ใช้เงินบาทนะพี่น้อง บ่ได้ใช้เงินดอลลาร์นะคะ แล้วก็บ่ได้ใช้เงินปอนด์ด้วยนะคะ ใส่เงินโครเนอร์ค่ะ นอร์เวย์นะคะ นอร์เวย์กับสวีเดนใช้โครเนอร์นะคะ แต่โครเนอร์บ่คือกันนะพี่น้อง โครเนอร์ประเทศนอร์เวย์ โครเนอร์ประเทศสวีเดนพี่น้องบ่คือกันเด้อ อันนี้ธนาคารนะคะ สปาราแบงค์นะคะ บ้านเฮากับธนาคารออมสินนะพี่น้อง อันนี้ห้างนะคะ ห้างลิเกนะคะ ลิเกเซ็นเตอร์นะคะ อันนี้ขายเบนซ์นะคะ ขายรถเบนซ์นะคะ อันนี้โตโยต้า อันนี้มอสคอนแทคนะคะ พี่น้องแถวนี้มันอยู่ในเมืองนะคะ อยู่ในจังหวัดเด้อพี่น้อง อยู่ในเมืองเด้อพี่น้อง บ้านมาดามอยู่ในเมืองนะ อันนี้ขายหลอดไฟนะคะ ดีมากเทาสั้นนะคะ ชอบนะคะ หยุดพี่น้องหยุด อันนี้ นาบด้วยพี่น้องนาบ นาบลิเกนะคะ นี่พี่น้อง ผู้ใดมีปัญหาแน่ ผู้ใดมีปัญหาก็มาเว้ามาคุยอยู่นี่แหละพี่น้อง นาบนะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้ เอียนกาเดอร์ 1 กาเดอร์เด้อพี่น้อง ประเทศนอร์เวย์ 1 กาเดอร์นะคะ อากาศเย็น เย็นพอดีๆ เด้อพี่น้อง นอนอยู่เฮือนก็นอนดีดีนะคะ รักนะคะ ขับรถ 15 นาทีพี่น้องก็ฮอดมาบ้านมาดามนะคะ บ้านมาดามฟาร์ม มาดามพรนะคะ มาดามโพเตโต้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดฟาร์มนะคะ โหนะ หัวแต่ 3 นาที 5 นาทีแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ อันนี้สวนแอปเปิลเพิ่นพี่น้อง แอปเปิลนะคะ เบิดหน่วยแล้วพี่น้อง เบิดหน่วยแล้วนะคะ ฝากกดติดตามมาดามวันลันลาสารคามอินนอร์เวย์ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้มีคนติดตามแล้วนะคะ 170 คนนะคะ ขอบคุณนะคะ 170 คนก็ดีต่อใจพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเอาเงินเอาทองเพิ่นดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ดีใจ มีคนติดตามเจ้าของทั้งประเทศนอร์เวย์ ทั้งประเทศไทยนะคะ แล้วก็หลายๆ ประเทศด้วยนะคะ สวีเดนด้วยนะคะ สวีเดนด้วย แล้วก็ประเทศปารีสด้วยนะคะ ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็อเมริกาด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็เยอรมันด้วยนะคะ สวีเดนด้วยค่ะ หลายประเทศอยู่พี่น้อง มีแฟนคลับนะคะ มีแฟนคลับนะคะ คุณป๋าขับนะคะ วันนี้ขับรถ พี่น้อง ไร้สาระ มื้อๆ ไร้สาระนะคะ แต่ว่าก็ม่วน มาดามบ่ได้เฮ็ดเอาเงินเด้อพี่น้องเด้อ มาดามถ่ายทอดความสื่อสารให้บ้านเฮาฮู้ ประเทศนอร์เวย์เป็นแบบใดพี่น้อง กับประเทศไทยเป็นแบบใด เวลามันก็ช้ากว่ากันดอก 6 ชั่วโมงนะคะ หน้าร้อน เดี๋ยวนี้หน้าสโนว์พี่น้อง ฝนตกนะคะ ตอนนี้หน้าหนาวเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง พี่น้อง โอ้ย เบิ่งบรรยากาศบ้านเพิ่นพี่น้อง อยู่ไทยเบิ่ง รถบ่ติด อันนี้ฟาร์มนะคะ ลิเก้นะคะพี่น้อง อันนี้ฟาร์มมันปลูกโพเตโต้ ปลูกมันฝรั่งนะคะ แล้วก็ปลูกแตงนะคะ อันนี้ลิเก้เสร็จ ลิเก้ เขตลิเก้เด้อพี่น้อง แต่เพิ่นน่ะอยู่นอกชานเมืองเนี่ยนะคะ ฝนตกเลยค่ะ 4 grader แล้วพี่น้อง ตอนนี้เวลานะคะ เวลาบ่าย 2:40 นะคะ อย่า อย่า
Oj, så fort det gick.
อย่า เปิดเย็น บ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ บ่าย 2 โมง 40 นะคะ ป๋านะคะ คุณป๋าสมินล่านะคะ <laughs> คุณป๋าสมินล่านะคะ กูยูน กูยูน ได้ละซัมมันนะคะ ได้ละซัมมัน เอฟพีโฟ แฮปปี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีความสุขกับคริสต์มาสนะคะ Merry Christmas ประเทศไทย ประเทศอเมริกาด้วยนะคะเพื่อนๆ อาดามก็ทักทายนะคะ มีแฟนคลับอยู่อเมริกาด้วยนะคะ น้องตุ้ม ขอให้น้องตุ้มดูแลสุขภาพด้วยนะน้อง ถ้าได้ดูคลิปพี่นะคะ พี่มาดามก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คอมเมนต์มาดามตลอดนะคะ แล้วก็โคโรนาหลายๆ ก็ดูแลตัวเองนะน้องเด้อ ประเทศใดก็หลายเบิดล่ะพี่น้อง แล้วก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้ข่าวว่าอยู่จังหวัดระยองหลายหลายแม่พี่น้องเอ้ย ลูกหลานข่อยแฮ่งอยู่ระยองนะคะ น้องคุณคุณ น้องนิกกี้นะคะ ลูกสาวก็แฮ่งอยู่ระยองพี่น้อง โคโรนาอยู่แต่พงหลายพอนะพี่น้องเพิ่นว่าอยู่แต่พงหลายพอนะแต่ตื่นอยู่นี่พี่น้องตกใจนะคะ พี่น้องมันติดผู้หนึ่งแล้วมันก็ติดไปต่อกันเรื่อยๆเนาะก็คิดห่วง ดูนะคะ น้องอ้อมถึงตรงนี้แล้วนะคะ จะไปโลด้านนะคะ โอ้กีวีกีวีฮะ มันหมดโอสเตกีวี มาเที่ยวดูกัน มาเถอะ อันนี้ช็อปนะคะ ร้านขายยานะคะ เอากดหาพูดโอโซ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ใกล้ถึงวัดไทยแล้วนะคะ พี่น้องอันนี้ชานเมืองเลยพี่น้องอพาร์ตเมนต์ก็งามงามพี่น้อง อพาร์ตเมนต์ก็สวยนะคะ เดี๋ยวก็ถึงวัดไทยนะคะ โอเคนะพี่น้องเด้อโอเคนะคะบ๊ายบาย Tusen tack Tusen tack นะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ เข้ามาชมนะคะ Tusen tack ชาดาฮันเชอร์ดาบิน บ๊ายบาย ฝันดีนะคะไทยแลนด์ Good night ค่ะ Good night บ๊ายบาย